มันจะใหญ่กว่าและอันนี้มันแบบกระทัดรัด เราเวลาเราแบกภาระไปใส่รถไปมันก็จะได้ไม่หนักมากมายเนาะ สีส้มกับสีเทานะครับ นี่เหมาะ แต่เหมาะว่า สวัสดีครับ ไบเกอร์
ไบเกอร์ตะลอนไปทั่ว
ตะลอนไป ครับวันนี้บ่าวแจ็คกับอีแม่กับหลานสาวนะครับ ว่างครับ จะขับรถไปแอวศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนี่ยครับ นึกได้ว่าอยากจะได้เต็นท์นะครับท่านผู้ชม อยากจะได้เต็นท์ นอน2คนนะครับ พอดีไปดูใน Lazada เนาะ แล้วก็กลัวเปิ้นจะส่งมาแล้วเดี๋ยวมันจะมาผิดไซส์เราก็เลยอยากจะขับรถไปดูเองอะครับ ร้านเขาอยู่ที่ศรีราชาเนี่ยครับ ก็ลองไปดูเนาะว่าไป เพราะว่าอันเก่าของเบาแจ็คนี้มันบางทีมันใช้ไปมันก็เบื่อเบื่อสีมันอะอันเก่าของเบาแจ็คมันสีฟ้าออกน้ำเงินหน่อยนึงเนาะครับ ใช้มาหลายงานแล้วนะ ใช้มาหลายงานเยอะมากๆ แต่ก็คุ้มอะคุ้มค่า ก็อยากจะเปลี่ยนอีกแบบหนึ่งเนาะเบาแจ็คเคยไปเห็น ในออนไลน์มันสวยดี แต่ไม่รู้เขาจะมีหรือเปล่า ตอนนี้ลุ้นๆก่อนด้วยเราจะไปดูยี่ห้อรุ่นอะไรเนาะ ก็ไม่ได้แพงมากมายนะครับสำหรับ2คนนะครับทริป2คน เพราะว่าเบาแจ็คเอาทำไมถึงใช้2คน เพราะว่า ส่วนมากจะออกทริป บิ๊กไบค์อะมอเตอร์ไซค์เนาะไม่ได้เอารถใหญ่ไป ก็เลยอยากจะได้ไซส์แบบเล็กๆกระทัดรัดกระทัดรัดแล้วก็พกพาได้สะดวกอะครับ โอเคเนาะเดี๋ยวตามไปดูกับเบาแจ็คนะครับ ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้นะครับ แต่เบาแจ็คเคยดูแล้วเขาบอกว่าของยังไม่มี แต่ไปเห็นอีกชิ้นหนึ่งที่ว่ามันมีอ่ะ ไม่รู้จะไซส์มันจะถูกใจเบาแจ็คหรือเปล่า ตอนนี้ก็อยู่ถนนเลียบชัย เลียบอะไรอ่ะเลียบทางรถไฟอยู่นะครับ ไป ตามเบาแจ็คไปเนอร์ ครับตอนนี้เบาแจ็คก็อยู่บนถนนสุขุมวิทมุ่งหน้าไปศรีราชานะครับท่านผู้ชม มองฟ้าข้างบนอ่ะมืดตึบเลยนะครับ จำเป็นนะครับจำเป็นต้องเปลี่ยนไอ้ผ้าปัดน้ำฝนนะเปิ้ลเขาว่าผ้าปัดน้ำฝนแม่นก่อนั่นแหละ คือเบาแจ็คมาได้ใช้รถใหญ่นี่มาเมินเมินแล้วว่าได้ใช้มานานแล้วอ่ะ ก็วันเมื่อวานไปรับหลานสาวฝนมันตก ไอ้ผ้าปัดน้ำฝนนะมันเหมือนกับมันหมดอายุอ่ะจริงๆแล้วมันก็บ่หมดอายุนะเบาแจ็คก็เพิ่งเปลี่ยนมาเนาะแล้วก็มันบ่ได้ใช้เลยอ่ะคงจะแบบ มันไม่ได้มูฟเมนต์อ่ะมันไม่ได้โยกย้ายโยกซ้ายโยกขวาเนาะมันคงจะหมดอารมณ์ของมัน ก็เลยเดี๋ยวบ่าวแจ็คจะต้องหาแวะเปลี่ยนริมทางนี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวฝนตกมามันเป็นทั้งสองอันเลยนะครับท่านผู้ชมมันดังคึกคักคึกคักคึกคักเนี่ย รำคาญ หน้ากากก็ต้องเปลี่ยนเอา รุ่นก่อนบ่าวแจ็คก็เปลี่ยนเส้นละ100 กว่าบาท เส้นรอบนี้จะบอกว่าจะเปลี่ยนได้กี่บาทเนาะ แต่สังเกตนะเวลาเราอยากจะเปลี่ยนณเวลานี้นะหายากใบยากง่าวริมทางนี่นะ
นู่นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น
แต่เวลาเฮาบ่หานี่นะเฮาบ่อยากได้เนี่ยนะโอ้โหวางขายนี่เกลื่อนไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นแบบนี้แหละ มาไปบ่ยูเทิร์นนะเอาไปตั้งหน้าเอา
50 บาท
โอ้50 บาทนี้ปัดรอบเดียวก็ไปละกะ แล้วข้างหน้านี้ก็จะเลี้ยวขวาไปที่ร้าน ขายเต็นท์ด้วย ไม่รู้ตรงไหนจะถึงก่อนเนาะเอาแล้วแต่เวรกรรมเด้อ โอเคเบาแจ็คไปยูเทิร์นมาเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นที่กันสาด ที่กันที่ปัดน้ำฝนรถ เดี๋ยวเบาแจ็คแวะไปใส่ก่อนเนอะ
โอ้
ยูเทิร์นตัวนี้อันนี้แถวไหนทุ่งกาดปะ
ไม่รู้นะเออใช่ทุ่งกาดเนี่ยแถวนี้น่าจะ
ทุ่งกาดทุ่งกาด อยู่ในเขตชลบุรีเนี่ยแหละครับ ถึงบอกไปท่านผู้ชมก็บอกฮู้จักเนาะ
รถ
ไปเลย พอดีเมื่อกี้บ่าวแจ็คขับรถแล้วเห็น รถตู้มันบังข้างหน้ามันมองไม่เห็นข้างหน้าไงไอ้รถขายไอ้ ตัวเนี่ยไม่รู้ตอนนี้เขาขายเท่าไหร่เนาะก็ลองถามดูก่อนถ้า100 กว่าบาทก็เปลี่ยนถ้าแพงกว่านั้นก็คงจะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะว่าเราเคยซื้อราคาประมาณนั้นเนาะ ถ้าเปลี่ยนยางปัดน้ำฝนเนี่ยครับ โอเค
ทุกรุ่นศูนย์แท้ด้วยนะ
อ่านเท่าไหร่เธอถามดูดิ
เขาหลับ เขาหลับเหนื่อย ใช่ไหม
เขาหลับพ่อค้าเขาหลับ
เออ เออ
ถ้าของศูนย์แท้ก็โอเคอยู่ รุ่นนี้เท่าไหร่ถามเขา
เปลี่ยนยางปัดน้ำฝนเลยค่ะเท่าไหร่คะ 200 ยางศูนย์
มาดูดิเขาเอาเด็กของเราไปด้วยเปล่า
ไม่ได้เอาไปเขาก็
ต้องดูก่อน <laughs> กลัวเขาเอาของเราไป <laughs> เห็นแก่ตัวเห็นแก่ตัว <laughs> โอเคให้อีเมลเป็นคนจัดการนะ200 บาทโอเคอ่ะเขาบอกว่าเป็น จากศูนย์เลยนะครับทุกรุ่นศูนย์แท้100%นะครับเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เราเนาะ ดูฟ้าดูฝนดิมืดตึบเลยครับท่านผู้ชมฝั่งขวา ดีแล้วล่ะเราจะได้ไปเจอ จะได้ไปสัมผัสฝนอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากไปเที่ยวใต้มากับอีแม่นะครับวันนี้อะไรอีแม่ว่าอะไรนะ มันร้อนเหรอ คุณหญิงร้อน
ไม่เขาบอกพี่มารอในรถเลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนมันร้อนนะ
โอเค พ่อค้าเขาก็โอเคให้เราเข้ามาอยู่ในรถก่อน เขาเขินเขาเปลี่ยนแล้วเขาเขินเราไปยืนดู ใช่ไหม
อืมเขาเขิน
เนี่ยคิดนานๆได้มาเจอกล้องนะครับหลานสาวกับอีแม่แต่อีแม่เพิ่งจะได้นั่นนะก็ อย่าไปถือสาเปิ้นเนอเปิ้นยังอู้บ่ค่อยเก่งเหมือนเบาแจ๊กเบาแจ๊กก็ยังอู้บ่ค่อยเก่งสักเท่าใดแต่เบาแจ๊กก็ต้องพูดหาพูดมากเลยเหรอ
แต่พูดมาก มันพูดมาก
นี่แหละนะครับสไตล์ของเบาแจ๊กครับท่านผู้ชม
วันนี้หลานไม่อยู่
อ้าวร้านนี้ข้างหลังนี่ใคร
อีตัวขาวเล็กไม่อยู่ไงแต่อีตัวใหญ่อยู่ไง
อ๋ออีตัวเล็ก
อันนั้นเหลน เลยได้แอบนั่นเที่ยว
อันนั้นเหรียญ เบาแจ๊กก็เอาไอ้ที่ปิดปากมานะครับท่านผู้ชมเนี่ย เดี๋ยวหาว่าไม่ได้พกมาครับ ไหนเอามาดูดิไอ้ที่พกมาไอ้ เบาแจ๊กพกมาเป็นแพ็คอย่างนี้เลยนะครับนี่
เพราะปากมันหมาไงมันเลยต้องเปลี่ยนบ่อยเพราะปากมันหมาไงมันเลยต้องเปลี่ยนบ่อย
ครับนี่ ข่าวเบาแจ๊กไม่ใช่ปากหมานะครับท่านผู้ชมเนาะ
อุ้ยฝนสุดๆโอ้ดีนะที่ไม่เอาบิ๊กไบค์มา
โอเค บิ๊กไบค์มาก็ชอบดิ
ไม่งั้นแย่เลย
ชอบคนที่ขับรถบิ๊กไบค์นะถ้าได้สัมผัสฝนนะ นี่แหละคือจุดสุดยอดของบิ๊กไบค์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อ๋อนั้นเขาขายเป็นชุดนี่เป็นที่เป็นซองซอง
มีความซื่อสัตย์ ที่ไอ้นี่เลยคือเราเปลี่ยนแล้วยกอันนี้ให้เขาไง
ยกชุด ไม่แกล้งถามเขายกชุดเท่าไหร่
ต้องแลกเขา 500 กว่าบาทเราจะเปลี่ยนทำไมล่ะของเราก็มาจากศูนย์ก็ดีอยู่แล้ว
นะ ครับร้าน ขายเต็นท์นะครับอุปกรณ์ กางเต็นท์นะครับก็ประมาณเนี่ยครับเดี๋ยวเบาแจ็คก็จะเลี้ยวขวาข้างหน้านี้นะครับ ชลบุรีสายใหม่กรุงเทพอะไรเนี่ยครับ แต่เดี๋ยวต้องไปอยู่เทิร์นข้างหน้า แล้วเข้าตรงนี้ใช่ไหม เข้าตรงนี้เลย
อืม
เนี่ยครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ
มันอ่าวอุดมเลย
แล้วมันจะมีป้ายติดอยู่ตรงเมื่อตะเกียเขาบอกว่าไอ้ชลบุรีกรุงเทพอะไรเนี่ย ขนาดอ่านนะอ่านแป๊บเดียวนะแล้วก็ลืมละ อ่านเมื่อตะเกียลืมละ โอเคให้เราไปเลยให้เราไปให้เราไปขาวอย่าเพิ่ง
ถ้ามันไม่ให้ไปอ่ะ
สายกรุงเทพนะครับสายใหม่นะครับ แต่ขับรถมาจากบ้านเบาแจ๊กนะก็แค่ครึ่งชั่วโมงกว่าเองนะครับ วันนี้ที่บ้านเบาแจ๊กทำขนมจีนน้ำเงี้ยวกินนะครับ อาหารเหนือนะครับ แต่ยังไม่ได้กินนะครับ เมื่อตะกี้มันไม่หิว พอออกนอกข้างนอกนี่นะสับปะรีใบสับปะรีง่าวแค่ยากว่ะ หิวอ่ะ ที่อยู่บ้านยังบ่หิว เดี๋ยวค่อยกลับไปกิน ฝีมืออีแม่นะครับ อีแม่เป็นคนไทย แต่ทำขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ สุดยอดนะครับท่านผู้ชม อร่อยที่สุดใน3โลกนะครับ
ธัญรสก๋วยเตี๋ยวหมู
ยังไม่กิน เดี๋ยวกลับไปกินขนมจีนน้ำเงี้ยว
มาเฮ้ยก็แพงหิวตาย
เอาพ่อแพรยังไม่ได้กินเหมือนกันเหรอ
ยังก็พอตื่นพร้อมเธอกันเลย
เอาเหรอ งั้นก็ไปกินขนมจีนน้ำเงี้ยวที่บ้านนั่นแหละ นะ
บอกสิที่ออกมานี่คือจะออกมาทำอะไร
ขับรถมาดูเต็นท์นี่แหละ สำหรับคลิปนี้นะครับ เบาแจ๊กก็มีบ่ได้มีอะไรแบบเป็นแบบอะไรอ่ะ เป็นกิจจลักษณะแบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ มันก็จะเป็นแบบมั่วๆซั่วๆนี่แหละคลิปเนี่ยครับ ขับรถเล่นตัวอีเตอร์ก็ร้อนๆนั่นแหละ
นาข้าวดิ
เนาะ
ตรงนี้สวยนะเนี่ยได้บรรยากาศเลยนะเนี่ยมุมเนี่ย ไม่มีตึกอ่ะ นะมีทางเข้าด้วย
อยากถูกรางวัลที่1ก็มาซื้อที่
แล้วอุ้ยมีอ่าง
แล้วก็มาเปิดร้านกาแฟ เปิดไอ้ร้านไอ้เปิดร้านกางเต็นท์อะไรเนี่ย
ได้นะเนี่ยนะ
ได้
เนี่ยเอาแค่สายนอกตรงนี้ก็พอแล้วนะเขาถมแล้วเนี่ยเห็นปะ ถมทำอะไรไม่รู้ เลยไม่มีไฟ
ถนนเส้น 3009 นะครับ ถนนเส้น 3009 ครับ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ เบาแจ็คเพิ่งมาครั้งแรกนะครับ ไม่รู้ว่ามันเป็นร้านหรือว่าเป็นบ้านก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าร้านตรงนี้เขาจะส่งขายทาง Lazada ทาง Shopee อะครับ พอดีเบาแจ็ค search เห็นในอินเทอร์เน็ตว่าพิกัดมันอยู่แถวๆนี้ก็เลยอยากจะมาด้วยตัวเอง อยากจะมาเห็นด้วยตัวเองเนาะ เดี๋ยวถ้าเขามีของเราเราก็จะได้ซื้อกลับบ้านไปเลยไง จะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวอะครับ อีก 600 เมตรเลี้ยวซ้าย เข้าไปอีกไม่ไกลครับ เป็นหมู่บ้านหรือเปล่า อ๋อ บ้านเขาอยู่เนี่ย
อยู่ในนี้เหรอ เอาอยู่ในหมู่บ้านขายยังไงวะน่ะ
เขาส่งอยู่ในหมู่บ้านนะท่านผู้ชม เราต้องโทรถามเขาไหม เนาะโทรถามเขาได้เนาะ
อืมอืม นี่เข้าไปตรงนี้ได้
เนี่ยเราจะเข้าไปตรงนี้ก่อน
จอดยาว อุ้ย
โอเคครับโอเคครับท่านผู้ชมร้านที่เบาแจ็คจะไปเมื่อตะกี้ครับ มันเป็นหมู่บ้านเนาะแล้วหมู่บ้านแล้วก็มันจะมีรปภ.รักษาการเข้าออกอะครับ ก็เลยคิดว่าเขาคงจะขายแค่ส่งทางออนไลน์เนาะแต่เขาปักพิกัดไว้ทำไมก็ไม่รู้ เบาแจ็คก็สรุปแล้วคือเข้าไปไม่ได้นะครับ เข้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบาแจ็คจะลองขับรถไปดูอีกร้านหนึ่ง ในศรีราชานี่แหละครับ
ถ้าไม่แยกก็แวะปตทหน่อยดิ
ลอดใต้สะพาน ทำไม
ซื้ออะไรรองท้องอ่ะ
เนาะ
อืมแสบท้อง โอเคแวะซื้ออะไรก่อน
หิวใช่ไหม
อืมอืม
ขนมจีนน้ำเงี้ยว อด
อืม
หาอะไรกินก่อนคอยไม่ไหว
แล้วแพงเป็นหาเลือกกินกับอะไรอ่ะเหลากุ้งอะไรน่ะ เหลากั้งอะไรน่ะ
เหล่ากง
เหลากงคืออะไร
อยู่ในรถคอยฮะ
เออ
เอาเหล่า
โอเค
ไปเอาอะไรอ่ะ
เปล่าเลยไม่เป็นไรของเล็กๆน้อยๆก็
ฝากพระแพงลงไปดูกัน
เขาให้เอาของข้างบนนะ
กาแฟเย็นสักแก้วก็ได้
อืม อืม
สรุปแล้ว
ไม่ใช
ขนม่จีนน้ำเงี้ยวไม่ได้กินตอนนี้เดี๋ยวค่อยไปกินตอนเย็นหิว
อันนี้
แวะเซเว่น
อันนี้อะไรนะเดี๋ยวกัน
สลัดก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวห่อ
ไม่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 สลัดเฉยๆนั่นแหละ
นี่ไงมีเส้นก๋วยเตี๋ยวห่อด้วยเนี่ย
อ๋อเมี่ยง
เนี่ย เนี่ย งานเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอ
เมี่ยง
สลัดโล
ย่างเงี้ย
สลัดโล
สลัดโลเส้นก๋วยเตี๋ยวอะ กินไส้กรอกนี่เหรอวะ
มันจะอร่อยเปล่าวะเนี่ยไม่เคยกินอย่างนี้
อร่อย น้องแพงอะไรอ่ะ ของพ่อแพง
แซนด์วิช
มันจะได้ถามแซนด์วิช
มันเหมือน
ปกติแพทซื้อชีเขาไม่ได้ถามนะ
อืม
อันนี้เขาถามว่าเวฟไหม ปกติมันไม่ต้องเวฟ
เราจะเอาทำไมเวฟ เรานั่งรถใหญ่มา
เหมือนน้ำจิ้มสามรสอ่ะ
ให้โดนเพิ่มมุก
ไม่รู้นะ
ลองไหม อร่อยนะ น้ำจิ้มมันออกเผ็ดๆ อ้าปากกว้างอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉันกัดให้ไหม มันฉันกัดให้ อ่ะเธอก็กินไส้กรอกแล้วเธอก็กินผักไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา สรุปแล้ว ตอนนี้6:21 นาทีตอนแรงมืดค่ำพอดีอะท่านผู้ชม เอาไปมาบ่ได้เต็นท์ที่ศรีราชานะครับ มาได้เต็นท์ที่พัทยาครับ ได้เต็นท์ไว้สำหรับพักริมทางอะครับ อดดะกะ โอเค คลิปนี้บะมีอะไรอย่างสักเท่าใดเนอะได้เต็นท์มาแล้วนะครับ นอน2คนครับ เอาไว้นอนแถวเวลาเรานอนพักง่วงนอนกลางทางเราก็เอาเต็นท์ตัวเนี้ย เอามานอนก่อนเนาะ มาได้ที่พัทยาก็เลยได้เฉพาะเต็นท์พักริมทาง พักริมทางเวลาเราขับรถเนาะเวลาเราง่วงนอนตรงไหนเราก็เอาเต็นท์สำรองตัวนี้เอาไว้นอน ก็เลยซื้อมาแบบถูกๆนะครับท่านผู้ชม เอาไว้นอนกลางกันบ่ฮื้อยุงบ่ฮื้อแมงมาไต่ตอมอะครับ มันจะได้พักผ่อนได้เต็มที่ และแล้วเบาแจ็คกับอีเมฆ กับน้องว่าเพลงปิ๊กบ้านนะครับ <laughs> ทุกคน <laughs> สลบสลายกันหมดนะครับ มาตั้งแต่เช้าปิ๊กบ้าน6 โมงแลงนี่นะ นี่แล้วก็บังเอิญด้วยบังเอิญมันสำหรับ2คนนะสำหรับ2คนเบาแจ็คก็ไม่รีรอนะครับเบาแจ็คก็ยกมาเลยนะครับ เนี่ย <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมพอกางแล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสำหรับ2คนนะครับ2ท่าน เนี่ยเราจะไปไว้ตรงริมทางเวลาเราง่วงนอนนะครับ หน้าตามันก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ คือเอาแค่กันยุงเนาะกันที่ว่ามันจะมารบกวนเราเวลาเราพักผ่อนริมทางอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเนาะ ข้างในเป็นจะได้นี่เปิ้นมีป้ายให้ดูเนี่ยเห็นไหม2คนเนี่ยสำหรับ2คน เดี๋ยวเปิดซิปกันเนอะ ซิปก็เปิดง่าย เนี่ยโอ้โห เนี่ยก็มีซิปอยู่ข้างในด้วยซิปข้างในด้วย อันนี้ปิด โอเคซิปมันก็ลื่น เดี๋ยวเข้าไปข้างในดูนะครับ โอ้โห <laughs> อันเก่าที่เบาแจ็คซื้อไปนะท่านผู้ชมซื้อไปคือด้านข้างนี้มันแบบเป็นมุ้งอย่างเดียวอ่ะเป็นมุ้งอย่างเดียวเวลาเบาแจ็คไปกลางเนาะเวลานอนมาคนเดินผ่านไปผ่านมามันก็จะมองเห็นเราไง แต่ตรงเนี้ยมันไม่เห็นแล้วก็โอเคสบายเลยนะครับ ขนาดก็โอเคเลยครับไม่ได้กันฝนนะครับ คือ เอาแค่นอนเฉยๆอะ นี่ นี่แล้วก็มีมุ้งมีอะไรให้เรียบร้อยโอเคถือว่าโอเคนอนได้สองคนเนาะ เนี่ยเดี๋ยวจะนอนให้ดูว่าตัวเราเยอะนอนเหยียดยาว ได้ประมาณไหน เนี่ย ขาก็ถึง หัวก็ถึงไม่ถึงกับว่าหัวเราติดกับเต็นท์นะก็ไม่ได้ติดกับเต็นท์ก็สบาย นี่ เดี๋ยวกันปิดตรงนี้กัน เดี๋ยวปิดตรงนี้กัน เดี๋ยวลองปิดตรงนี้ดูนะ ปิดซิปข้างนอกเนี่ยเห็นไหมมันก็ปิดได้เนี่ย แล้วก็ปิดตรงนี้เนี่ย โอเคเป็นสัดเป็นส่วน <laughs> โอเคมันน้ำหนักเบากว่าที่เบาแจ็คซื้อไปเนาะอันที่เบาแจ็คซื้อไปนี่รู้สึกมันจะใหญ่กว่านี้อ่ะ มันจะใหญ่กว่าและอันนี้มันแบบกระทัดรัด เราเวลาเราแบกภาระไปใส่รถไปมันก็จะได้ไม่หนักมากมายเนาะ สีส้มกับสีเทานะครับนี่เหมาะ แต่เหมาะว่า